อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนวัยรุ่น เอาล่ะนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Penguin Sushi Bar เนอะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เกมเหมือนจะเป็นเกมชิวๆ วันนี้ผมก็มาเล่นแบบชิวๆ เราจะเป็นนักธุรกิจขายซูชิให้เพนกวินกันวันนี้ อัปเกรดให้ด้วย รับเงิน น้อนทำอะไรได้อะ ฮะ น้อนทำอะไรได้อะตกปลา ผมอัพจนตันแล้วนะครับ กลายเป็น เพนกวินสุดพิสดาร ไม่ชอบ ว้าว อัปเกรดกลายเป็นนักตกปลาระดับมืออาชีพ ขายซูชิอย่างรวดเร็วนะครับ ท่านผู้ชม ยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่ร้านซูชิ เข้าแล้วไม่ได้ออก เพราะคุณจะหมดตัวกับร้านนี้ยังไงล่ะครับ คุณต้องหมดตัวกับร้านนี้กันเลยทีเดียวเชียว บริการถึงใจ ลูกค้าประทับใจทุกระดับ นี่ ทุกระดับประทับใจกันเลยทีเดียวเชียว ถึงว่าทำไมมี คนมานั่งกินเยอะนะครับ เพราะเราเป็นทุกระดับประทับใจเนาะ ว้า นี่แหละ การขายซูชิ การขายซูชิยังไงล่ะ ไปเลย งาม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  ลูกค้ากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว ตอนนี้ คุณอย่าทำให้ลูกค้าผม ต้องมีน้ำโห เราเสิร์ฟให้ลูกค้าอย่างไวเลยนะครับ ท่านผู้ชม เหมือนว่าร้านเราจะเข้าสู่ เลเวล 9 กันแล้ว ขายเร็วเข้า เราต้องการเงินมาหมุนเวียนร้านค้า เราจะเอามาพัฒนาร้าน ซูชิเราจะกลายเป็นเจ้าที่ดังที่สุด ในบรรดาหมู่เพนกวิน เพื่อการนั้นเราจะต้องรีบพัฒนาอัปเกรดที่นั่ง ให้มันนั่งได้เยอะขึ้น อุ๊ย อะไรอ่ะ สปีด โอ้โห เซตโบนัส ออฟฟิเชอร์ เวิร์ก เรามาเปิดตัวใหม่ดีกว่านะครับ ขายไข่ปลา ตัวนี้เราขายไข่ปลาเนาะ ธุรกิจเราเริ่มใหญ่โตนะครับ ว่า ธุรกิจใหญ่โตของเรา กำลังไปได้สวย ลูกค้าต่างก็ชอบ และถูกใจในการ กินร้านเรา ร้านเราเติบโตอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ อุ้ย มีคนมากินในร้านเราแบบรวดเดียวเลย เต็มไปหมด ธุรกิจเราเหมือนใกล้มาสู่ทางตันแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เรามาได้ไกลกันมากเลยนะ ตอนนี้ อุ้ยไม่นะ ไม่มีของจะขาย ผมทำยังไงดีครับท่านผู้ชม เราก็อัปเกรดเขาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ทำให้เขาตกปลาได้แบบรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวเชียว ว่า เพนกวินดีมากเลย เพนกวิน ลูกพ่อ ลุยมัน ลูกพ่อ เราได้ที่นั่งอันสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ร้านเราได้เดินทางมาสู่ เรียกได้ว่าการเติบโตรวดเร็วเนาะ เราสามารถเก็บเงินเพื่ออันล็อกอันต่อไปได้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมผ่านเวลามาสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากเล่นมาอย่างเนิ่นนานเนาะ ผมก็ได้พัฒนาร้านไปไกลแล้วนะครับตอนนี้ ร้านของเรานั้น เรียกได้ว่าอู้ฟู่กันเลยทีเดียวเชียว ร้านของเราสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลกันเลย ตอนนี้ ว้าว เราได้ก้าวเข้าสู่ความร่ำรวย ประดุจเราเป็นหนึ่งเดียวกับมหาเศรษฐี เราจะอัพคนตกปลานะครับไปขั้นหนึ่ง เราต้องการให้เขานั้นตกปลาแบบเพิ่มให้เราแบบรวดเร็ว ผมคือมหาเศรษฐีครับท่านผู้ชม ความร่ำรวยนี้ท่านได้แต่ใดมา เรียกว่าร่ำรวยกันแบบมากๆกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ไม่มีใครสามารถสู้ร้านเราได้เลย ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ ยังไม่ได้กดนะ ก็กดให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสำหรับเกม Penguin Sushi Bar ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ บายครับผมทุกคน